สวัสดีครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะมาให้เพื่อนๆดูนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเพื่อนๆนะครับเหรียญรุ่นแรกเนี่ย เอาว่าผมแยกบล็อกให้เพื่อนๆก่อนนะครับเหรียญรุ่นแรกเนี่ยมันจะมีบล็อกเรียบนะครับเพื่อนๆบล็อกเรียบเนี่ยดูยังไงนะ บล็อกเรียบกับบล็อกผดดูยังไง ถ้าบล็อกเรียบตรงเนี้ย เขาจะไม่มีผดนะครับ เขาจะไม่มีผดนะ เนี่ย เขาจะไม่มีผดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเขาจะเห็นชัดหน่อยนะ แล้วด้านหลังเนี่ย ถ้าบล็อกไม่มีผดนะ จุดตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะถ้าบล็อกมีผดแล้วเนี่ย เม็ดตรงนี้เขาจะขึ้นมานะครับ แต่ถามว่าราคานะครับเนี่ยมันจะมีผลตามพื้นเหรียญอย่างเงี้ย นะ เป็นละอองละอองนะครับเป็นละอองแบบแท้นะแบบของเล่นแบบก็มีนะแต่ว่าตัวหนังสือเขาจะไม่คมแบบนี้นะครับ แล้วในร่องเนี้ยเขาจะมีขีดเดี๋ยวผมจะซูมอธิบายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะแต่ว่าเหรียญอันนี้นะครับมีทั้งข้างปั๊มนะครับแล้วก็ข้างเลื่อยนะเดี๋ยวผมจะมาไล่ขั้นตอน ด้านหน้าให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่ สภาพด้านหน้านะเพื่อนๆใบหน้านะ สำคัญนะทุกองค์ทุกหลวงพ่อนะ สำคัญเพื่อนๆต้องจำให้แม่นนี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะใบหน้าเนี่ย สำคัญ ใบหน้าสำคัญนะ แล้วเพื่อนๆดูนะ พื้นตรงนี้นะ นี่เพื่อนๆดูพื้นตรงนี้นะ ถ้าบล็อกแรกเลยนะ ที่นิยมกันเป็นแสนเป็นล้านนะ จะต้องตรงนี้จะต้องไม่มีเล็บจิกนะ ตรงเนี้ยจะต้องไม่มีเล็บจิกนะ นี่ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยจะต้องไม่มีเล็บจิกนะแล้วพระเขาจะลึกนะเพื่อนๆเนี่ยผมตะแคงให้เพื่อนๆดูเนี่ย เพื่อนๆเห็นซุ้มตรงนี้ไหม เนี่ยเขาจะมีความคมเลยนะ ก้อนขี้กากอะไรเขาจะไม่มีเลยเรียบตึงเลย เป็นแท่งเลยเป็นเหลี่ยมเลยนี่ นะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นเข็มนี้ไหมเนี่ย เข็มเนี้ย เนี่ยเข็มเนี้ย นี่เข็มเนี้ย จะมีเข็มตรงเนี้ยคมๆนะยื่นออกมานะ เข็มนี้นะ นี่นะครับ เข็มตรงนี้ยื่นออกมานะครับ เพื่อนๆดูเม็ดผม เม็ดผมท่าน คมชัดนะครับ เนี่ยเม็ดผมเนี่ย เขาจะคมชัดนะ นี่นะ สวยๆนะ เอาสภาพนี้แล้วกัน สภาพเนี่ยผมรับเช่านะ 300,000 นะมีแบบนี้นะผมรับเช่านะ 300,000 นะครับ นี่คือด้านหน้าเดี๋ยวผมไล่ตัวหนังสือให้เพื่อนๆดู นี่ เราก็จะมีเส้นแตกตรงนี้ นะเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง นี่มีเส้นแตกตรงนี้ นะครับ อีกหนึ่งจุดนะ มีเส้นแตกตรงนี้นะเพื่อนๆดูพื้นผิวนะพระแท้นี่ เนื้อเงินพื้นผิวพระแท้ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะ โบตรงเนี้ยลึกเลยดูพื้นเหรียญ กับโบ เนี่ยมีความชันมีความลึก นะไม่มีขี้กากห้ามมีขี้กาก เด็ดขาดนะถ้ามีขี้กากตามซอกพวกนี้นะ ตีไปเลยนะ โอกาสของเลียนแบบนะ สูงมากนี่นะครับ ผมจะบอกก่อนว่าที่ผมถูเหรียญเนี่ยคือไม้เนี่ยเขาไม่มีผลนะ กับทำให้พื้นเหรียญเป็นรอยนะเพื่อนๆนะนี่ ดูความคมนะตรงตัวหนังสือนี่ นะครับ รายละเอียดมีให้ดูเยอะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้อง คือจะบอกว่าไอ้ที่บอกผมบอกจุดสังเกตไปเนี่ย เพื่อนๆดูเถอะ นะแต่ว่าเพื่อนๆก็หาจุดของตัวเองด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมมีความลึกเนี่ยมีความลึกเห็นไหม มีความคมเขาเรียกความคมอย่างเงี้ยเขาเรียกความคมนะ เวลาส่องเหรียญเนี่ยส่องตะแคงด้วยก็ดีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีความคมนะครับ เนี่ยให้เพื่อนๆดูมันจะมีความคม เนี่ยมันจะมีความคมอย่างนี้ นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตนะเพื่อนๆเบื้องต้นนะถ้าเพื่อนๆมีผมรับเช่านะ อย่างนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมพลิกด้านหลังให้เพื่อนๆดู นะครับ ด้านหลังเนี่ย จุดสังเกตนะเพื่อนๆตรงโค้งๆตรงนี้ในยันเขาจะมีขีดนะ ในยันเขาจะมีขีด แต่ซูมไปไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดหรือเปล่า เอาว่าในยันเนี่ยเขาจะมีเหมือน ติ่งเล็กๆขีดเล็กๆอ่ะอยู่ในยันตัวเนี้ย นะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะ ตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมานะ จากยันตรงนี้นะ เลื่อนลงมานะครับ นิดนึงนะ เพื่อนๆเห็นยันตรงนี้ไหม เนี่ย ตรงอุตรงเนี้ย เขาจะมีเส้น ไม่ใช่ตัวอุอะ ตัวยันตรงเนี้ย เขาจะมีเส้นแตกนะ เป็นแฉกแฉกแฉก ถ้าของสวยๆอ่ะ เขาจะเห็นชัดนะ ถ้าของสวยๆเขาจะเห็นชัด เนี่ย เขาจะมีแตกตรงเนี้ยนะครับ บริเวณนี้นะ นี่นะครับ ตรงนี้ นะ แล้ว ยันที่เขาบอกว่าหลวงพ่อรุ่งหน้าแก่ยันหยิกดูไง ก็ดูเนี่ย ตรงเนี้ย เขาเรียกว่ายันหยิก ถ้ายันไข่ปลาเขาจะเป็นเม็ด 1 2 3 4 ไขว้ไปไขว้มาอย่างนี้ นะ แต่อันเนี้ยเขาจะไม่มีเม็ด เขาจะไม่มีเม็ด เขาเรียกว่ายันหยิก นะครับ ยันหยิกเนี่ย หน้าแก่ยันหยิก ต้องบล็อกไม่แตกด้วยนะ ต้องบล็อกไม่แตกนะเพื่อนๆ ถ้าบล็อกแตกถูก ราคาหายไปเยอะนะ สวยๆนะ ถ้าบล็อกแตกมีหูนะ อยู่ประมาณ 200,000 ผมรับซื้อนะ แต่ถ้าไม่แตกนะ ราคาเป็นล้านนะครับเพื่อนๆ ล้านกว่า ล้านหนึ่งผมรับซื้อแล้วกัน เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ถ้าไม่มีเส้นแตกตรงเนี้ย มีหูอะ ผมรับซื้อ ล้านหนึ่ง แต่อันเนี้ยตัดหู ผมรับซื้อ 300,000 นะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ บล็อกเรียบนะ ที่ผมบอกไปตั้งแต่เบื้องต้น นะครับ ก็คือ บล็อกเรียบ เม็ดตรงนี้จะไม่เกิด แต่ถ้าบล็อกผด เม็ดตรงนี้จะเริ่มเกิดมาแล้วนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตได้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตัวหนังสือความคม เพื่อนๆดูยันตรงนี้ดิ เพื่อนๆ เห็นไหม มีเส้นแตกบางๆ นี่ขนาดเหรียญผ่านการใช้งานมาบางๆ นิดๆหน่อยๆนะ เพื่อนๆดู เห็นไหม ยังคมเลยอ่ะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ นี่ เนี่ยครับเพื่อนๆ ยังคมอยู่เลยครับเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย มันต้องมีความคม นะครับ ตรงเนี้ย ยังคมอยู่ บางเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญสวยๆนะเพื่อนๆเขาจะมีขอบเนื้อเกินอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยขอบเนื้อเกินอย่างเงี้ย ขอบเนื้อเกินนะแล้วมันจะมีเส้นแตกตรงเนี้ย บางๆหนึ่งเส้น นะครับ ตรงเนี้ย อันเนี้ยก็ยังเห็นอยู่แต่เพื่อนๆดูดิ ยังเห็นแต่ว่าผ่านการใช้งานมาขนาดเราส่องไกลๆเนี่ย เรายังเห็นลางๆเลยนะของเลียนแบบพวกเนี้ยจะถอดไม่ค่อยติดหรอกความคมเขาจะไม่ได้ นะครับอย่างเงี้ย เขายังคมอยู่นะ เหรียญนะรุ่นนี้นะครับ เท่าที่พบเจอนะเพื่อนๆ ถ้าบล็อกผดอ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นข้างเลื่อยอย่างเงี้ย ข้างเลื่อยแต่งความเข้าใจของผมนะ แต่ถ้าบล็อกเรียบอ่ะเขาจะเป็นข้างตัด นะครับ เนี่ยอันเนี้ยคือข้างเลื่อย เดี๋ยวผมจะซูมรายละเอียดให้เพื่อนๆดู นะอย่างเงี้ย เขาเรียกข้างเลื่อย นะครับ นี่ พลิกอันนี้พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม รอยเลื่อยพวกเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องจำไว้ แต่อันเนี้ยรอยเลื่อยแบบนี้นะ ก็เลื่อยไม่เหมือนหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโสธรก็จะเลื่อยอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องจำรอยเลื่อยไว้ด้วยนะเป็นจุดสังเกตนะเบื้องต้นนะนี่รอยเลื่อยนะ นี่ถ้าอันนี้หูนี้มีถ้าอันนี้เหรียญนี้นะ เนี่ยตะแคงด้านข้างให้เพื่อนๆดูเห็นไหม ละเอียดยิบนี่ ให้เพื่อนๆดู นะ ละเอียดยิบเห็นไหม ตะแคงดูเนี่ยเห็นว่าเป็นรอยเลื่อยเลย เนี่ย ชัดเจนมากอันนี้ นะอันนี้รอยเลื่อยแบบชัดเจนมาก เพราะอันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาน้อยนะ แต่ผ่านการใช้งานมาราคาก็ไม่ใช่ว่า จะแพงมากเท่ากับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนะเหรียญถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะราคายังไงโดดมากราคาแบบ จะแพงกว่านี้เยอะนะครับ นี่ ใบหน้าสำคัญนะครับเพื่อนๆนะครับ ยังไงนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบนะเป็นกำลังใจให้ผมนะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ เดี๋ยวนี้ผมจะพยายามทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีพระนะ ส่งรูปนะมาปรึกษาผมได้นะผมทิ้ง QR code ไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ